รู้ไหมครับว่าปลั๊กตัวผู้ที่เขาเจาะรูไว้แบบนี้เนี่ย เขาเจาะไว้ทำไม มันมีประโยชน์ยังไงไปฟังคำตอบกันเลยฮะผมเชื่อว่าหลายๆท่านนะครับต้องเคยสงสัยแน่นอนนะครับอุปกรณ์ไฟฟ้าบางตัวเนี่ยที่มันเป็นปลั๊กตัวผู้หัวแบนแบบนี้นะครับมักจะเจาะรูไว้ตรงนี้นะครับบางรุ่นเนี่ยก็ไม่ได้เจาะไว้ แล้วไอ้รุ่นที่มันเจาะหัวตรงนี้ไว้เนี่ยเขาเจาะไว้เพื่ออะไร ผมเชื่อว่าหลายๆท่านเนี่ยต้องตั้งคำถามแน่นอนนะครับบางท่านเนี่ยอาจจะคิดว่าป้องกันไฟฟ้ารั่วหรือเปล่า ป้องกันไฟฟ้าลัดวงจรหรือเปล่า จริง ๆ แล้วเนี่ย รูที่เขาเจาะมาให้เนี่ยไม่ได้ช่วยในเรื่องนั้นเลยนะครับ สาเหตุหลักๆเลยนะครับ ที่เขาเจาะมาเนี่ยมีแค่ 2 ข้อนะครับ ข้อแรกคือเวลาเราเสียบปลั๊กลงไปเนี่ยมันจะแน่นขึ้นนะครับ สังเกตดูนะครับ เวลาเราใช้งานอุปกรณ์ไฟฟ้าเนี่ยไอตัวที่มันเป็นหัวแบนแบบนี้ กับไอตัวที่มันเป็นหัวกลมแบบนี้เนี่ยไอตัวที่มันเป็นหัวกลมเนี่ยมันจะเสียง่ายมาก เวลาเราเสียบไปเนี่ยจะหลวมนะครับ ต้องคอยขยับอยู่ตลอดเวลา แต่ไอตัวที่มันเป็นหัวแบนแล้วมันมีรูแบบนี้เนี่ยเวลาเราเสียบลงไปมันก็จะเสียบแน่น เสียบง่ายนะครับ อุปกรณ์ไฟฟ้าของเราเนี่ยก็จะใช้งานได้ดีขึ้นนะครับ สาเหตุที่2นะครับ เราสามารถนำกุญแจนะครับ กุญแจเล็ก ๆ นะครับ มาคล้องล็อกไว้ได้นะครับ อุปกรณ์ไฟฟ้าตัวไหนเราไม่อยากให้ใครใช้งาน เราสามารถมันล็อกเก็บไว้ได้ ป้องกันเด็กเล็กเด็กน้อยได้และนี่คือ 2 ข้อหลักๆ ที่เขาทำมานะครับ มีแค่นี้เองไม่มีอะไรมากเนาะ